วันนี้วันนี้ได้พบกันดีใจจริงนะเออได้พบเธอสุขใจ วันนี้ฉันสบายดีหรือไร ฉันนี่สบายใจใจฉันก็มาเป็นกันไปไหนไม่ใช่เธอ สวรรค์บันดาลดลให้เรามา ให้เรามาเจอกันวันใหม่ เย็นกันวันนี้ดีอกดีใจ
ไม่ว่าเขาเล่นไอ้นี่นะ
ก็ดีกันไป
รับกุหลาบอ่ะ
ไม่รู้
ใจเข้า ลมหายใจออกเหยียบมือแรงๆ บาย ดังสายน้ำรันเย็น ดังนภา อันบางเบา คิดถึงแต่เรื่องดีๆ อ่ะเริ่มแรงขึ้นแล้วเริ่มแรงขึ้นแล้วผู้ใดที่เอลดีกว่ากันเอาผู้ใดที่เอลดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย เอาสั่นขนสั่นขนหน่อยสั่นขน ฮึบฮึบ อ่าย่ำย่ำย่ำเท้าด้วยครับย่ำเท้า ฮึบฮึบ ฮึบ ตีปีกด้วยนะตีปีกด้วยอย่าลืม ฮึบฮึบอ่ะสั่นขนฮึบฮึบตบมือแรงๆครับตบมือแรงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเออสั่นขนแน่สั่นขนแน่ไกลหน่อยไกลหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สั่นแห้งๆแน่ขนร่วงแน่ขนร่วงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โยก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 
โอ้ยจบฉีก
โอ้โอ้ยผมมือครับผม
จบฉีก
ศรีสะเกษอีสานใต้ ชื่นใจเมื่อได้มาเที่ยวกัน ชมวัดลางอวดสารพังห้วยจันทร์น้ำตกชวนมอง แดนปรา
จึงยัน พระบองได้ทองสมารัง
เฮ้ยกินเกียน หรือปองได้ควงว่าซ้ำรัง
โอ้ จับเตีย โจลบานเรือเต
โอ้ เฮาจับเตียงโจรบานบรเต
อาโจเลญเจียเอง หลักแม่ละกันเจ
อาน้องเองเจเองขลาดแม่นกเกิดจี
โจลบานเรือเต เนี่ยขมาหลักสามจับ
โจรบานเรือเต เมียขมาจะสามสิบ
บ่าแม่ มันเจอ ไอ้จอโม รม
โอ้แม่มันเจอ ไอ้กรอโมรบ
เนี่ยขมา ตามกับ รับดับเบดา
เมียขมาสามสิบ เรียบตอบไปดา เราก็สามารถที่จะโยกตัวไปด้วยได้นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ทำผลิตโรงเรียนผู้สูงอายุของเรานะครับ สามารถที่จะผลิตขึ้นมาได้นะครับ เราสามารถเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปเต้นประกอบเพลงก็ได้นะเพราะว่า
ใช่ครับ เราสามารถเปิดเพลงประกอบได้
เปิดเพลงประกอบนะครับ
เราก็โยกได้ทุกส่วนของร่างกาย
ครับ มามาดูการใส่ยางด้วยนะครับยกมีการออกกำลังกายและว่าต้องรับคะแนน อุปกรณ์ ยางยืดนะครับถือว่าเป็นการยืดเหยียดนะครับออกกำลังแขน ออกกำลังแขนของเราสามารถที่จะดึงกล้ามเนื้อร่างกายเอียงไปแล้วเอาขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยเดี๋ยว นางรำของเรายืดตัวนี้ไปด้วยประกอบเพลงไปด้วยนะ มา ยาวไปยาวไป นี่ จังหวะ
ได้ด้วย
เฮ้ย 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 มาเบิ่งแน่เต้นแล้วพี่น้องเด้อ เฮ้ย ว่าไง อ่ายืดเหยียดยืดเหยียดด้วย
อันนี้เราบูรณาการเข้ากับเสียงเพลงนะครับสำหรับผู้สูงอายุของเรา
แล้ว
ฟังได้น้องเอ๋ยอายมันเสยแม่หา
ตอนนี้เราชาวเทศบาลกำแพงก็ เราจะต้องลงมือพูดเองด้วยครับผม อ่าท่านประหลัดก็ไปรำด้วยนะท่านประหลัด สุขภาพดีไม่มีสหายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังเอานะครับ โรงเรียนผู้สูงอายุกำแพงเรารำได้ด้วย ลำจังหวะท่ารำได้ วันนี้ขอขอบคุณเพจ ผู้ดีนะครับ ถ้าถ้าถ้ายูทูบก็ผู้ดีไทยท็อปเออเราถ่ายทอดสดนะครับช่วงนี้เราถ่ายทอดสด เรามีหลายจังหวะอยู่นะครับอันนี้เป็นจังหวะลำวงจังหวะแรกครับ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือจังหวะบีกิกนะครับ เออ จังหวะเลิศๆนะครับผม ได้โยกไว้โยกไว้เขาบอกว่าผู้สูงอายุต้องเดินบ่อยๆนะครับ กำลังขาสำคัญที่สุด
อย่างนี้
ครับผม
โดยเฉพาะวัดเราเป็นวัดที่สำคัญ
นี่นี่นี่คือกิจกรรมในบอกว่าเรานี่คือกิจกรรมโรงเรียนของเราที่ได้ทำมาตั้งเจ็ดแปดปีนะครับ เพิ่มตั้งแต่เริ่ม ครับของเรานะครับมีการ ฝึกทักษะอาชีพอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลกำแพงของเราการแสดงออกร่างกายแข็งแรงไม่ธรรมดานะครับ ได้ยินเสียง อ๋อกิจกรรมใช้ที่ไหนเนี่ย ท่านไม่ได้แบบนี้ เออ
ก็นิทรรศการ เช่นกันก็เป็นกิจกรรมมหัศจรรย์ปลอดภัย นะครับกิจกรรมการแสดงต่างๆโรงเรียนผู้สูงอายุเราก็ทุกกิจกรรม กรรมต่างๆนะครับในการทำ อนาคตเนี่ยโรงเรียนผู้สูงอายุนี่อาจจะมี สูตรนะครับ ครับหรือสทศที่เรารู้จักกันอีกยุคหนึ่งนะครับในเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุในการฝึกเรียน เรียนรู้เรื่องโอท็อปทาน แล้วก็โครงการส่งเสริม อาชีพในพื้นที่